สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ O-NET คณิตป หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สามข้อนะคะ ก็คือมีข้อที่หนึ่ง ข้อที่สาม แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ เราจะมาเริ่มทำข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า สองแสนลบ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บวก สองพัน คูณ สามสิบห้า เท่ากับเท่าใดนะคะ เราจะมาเริ่มทำคูณก่อนนะคะ เพราะว่าในลำดับการดำเนินการของคณิตเนี่ย เราต้องทำคูณก่อนลบนะคะ เราจะมาคูณวิธีลัดเลยนะคะ ก็คือ สามสิบห้า คูณสอง ได้ เจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็มีเลขศูนย์สามตัวก็ใส่ไปค่ะ ดังนั้น สามสิบห้า เออ สองพัน คูณ สามสิบห้า ก็จะเท่ากับ เจ็ดหมื่น นะคะ ในขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือทำในวงเล็บค่ะ ก็จะเอา สองแสน อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ ก็จะเอา สองแสน เนี่ย ลบกับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ นะคะ ก็ลบปกติเลยค่ะ ก็จะได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะเอาทั้งสองเนี่ยมาบวกกันตรงนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็เอา แสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บวกกับ เจ็ดหมื่น ค่ะคำตอบก็จะคือ สองแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะตอบข้อที่สามค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อสามนะคะ เขาให้เศษส่วนแล้วก็จำนวนขามา แล้วเขาถามว่าให้เรียงลำดับเชือกที่ยาวน้อยที่สุดไปหาเชือกที่ยาวที่สุดนะคะ เราก็จะมาดูตรงนี้ค่ะ เพื่อเปรียบเทียบนะคะ สังเกตได้ว่าส่วนแต่ละส่วนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ เราจะทำให้ส่วนทุกส่วนเนี่ยเท่ากันเท่ากับสิบสองนะคะ เพราะว่าเราท่องสูตรคูณแม่สามก็เจอสิบสอง ท่องสูตรคูณแม่หกก็เจอสิบสองนะคะ เราจะมาทำเจ็ดส่วนสามให้เป็นส่วนสิบสองก่อนนะคะ ก็คือ เจ็ดส่วนสามคูณสามคูณอะไรได้สิบสองนะคะ ก็คือสามคูณสี่ค่ะ คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบแปดส่วนสิบสองนะคะเชือกสีขาวส่วนเท่ากับสิบสองนะไม่ต้องทำอะไรมันนะคะ ต่อไป เราจะทำให้ จำนวนค้าเนี่ยเท่ากับเศษเกินก่อนนะคะ ก็คือหกคูณสิบสองได้ สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสามนะคะ ก็จะเท่ากับสิบสามส่วนหก หกแล้วก็หกคูณอะไรได้สิบสองคะก็คือหกคูณสองนะคะ คูณทั้งเศษและส่วนค่ะ ก็จะเท่ากับ สิบสามคูณสองเท่ากับยี่สิบหก ส่วนสิบสอง ต่อไปเราก็จะเปรียบเทียบนะคะว่า เชือกสีไหนน้อยที่สุดนะคะ น้อยที่สุดก็คือเชือกสีขาวค่ะสิบเอ็ดส่วนสิบสองต่อไปเชือกสีดำนะคะยี่สิบหกส่วนสิบสอง ยาวที่สุดก็คือเชือกสีแดงนะคะยี่สิบแปดส่วนสิบสองนะคะ ดังนั้นตอบข้อ หนึ่งค่ะ เชือกสีขาวเชือกสีดำแล้วก็เชือกสีแดงนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ สมหญิงสังเกตจำนวนปลาหางนกยูงในอ่างเลี้ยงปลาของตนเองนะคะพบว่าในแต่ละสัปดาห์มีจำนวนปลาหางนกยูงที่เปลี่ยนไป สามารถบันทึกจำแนกตามเพศ ได้ดังนี้นะคะก็คือตรงนี้นะคะเราจะมาเราก็จะมาดูว่าโจทย์ต้องการอะไรนะคะ ถ้าจำนวนปลาหางนกยูงมีการเปลี่ยนแปลงคงที่ในแต่ละสัปดาห์ตามตารางดังนั้น ในสัปดาห์ที่แปดของปลาหางนกยูง ในอ่างของสมหญิงจะมีนะคะ ก็คือเขาถามในสัปดาห์ที่แปดนะคะจำนวนปลาหางนกยูงเนี่ย จะมีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมาดูในตารางนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของอนุกรมนะคะ เราจะเพิ่มตารางนะคะในสัปดาห์ที่เรามีถึงสัปดาห์ที่สี่ต่อไปก็สัปดาห์ที่ห้าสัปดาห์ที่หก สัปดาห์ที่เจ็ดแล้วก็สัปดาห์ที่แปดนะคะ เราจะมาดูในเพศผู้ก่อนนะคะว่าเพิ่มหรือลดนะคะ สามถึงสิบเนี่ย อันนี้คือสิบนะคะ สามถึงสิบเนี่ย เพิ่มลดค่ะก็คือเพิ่มนะคะเพิ่มไปเท่าไหร่คะ เพิ่มไปเจ็ดก็คือบวกเจ็ดนะคะต่อไป สิบไปสิบเจ็ดก็คือบวกเจ็ดเหมือนกันนะคะสิบเจ็ดไปยี่สิบสี่ก็บวกเจ็ดนะคะต่อไปในสัปดาห์ที่ห้า ก็ต้องเท่าไหร่คะบวกเจ็ดเหมือนกันนะคะก็คือเอายี่สิบสี่เนี่ยบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่ ก็คือได้สามสิบเอ็ดนะคะต่อไปสัปดาห์ที่หกก็บวกเจ็ดเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้สามสิบแปด ในสัปดาห์ที่เจ็ดก็บวกอีกเจ็ดเหมือนเดิมค่ะก็จะได้ สี่สิบห้าต่อไปในสัปดาห์ที่แปดแล้วก็จะเอาสี่สิบห้าบวกเจ็ดเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ ห้าสิบสองค่ะ เราได้เพศผู้เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของเพศเมียนะคะ ว่า ลดหรือว่าเพิ่มนะคะ หกสิบสอง ในสัปดาห์ที่หนึ่งได้หกสิบสอง ในสัปดาห์ที่สองได้ห้าสิบสี่ก็คือลดนะคะ แล้วก็เอาหกสิบสองเนี่ยลบห้าสิบสี่ว่า ลบได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือลบแปดค่ะ ต่อไป ต่อไปห้าสิบสี่ กับสี่สิบหกก็ลบแปดค่ะ สี่สิบหกกับสามสิบแปดก็ลบแปดค่ะ ต่อไปในสัปดาห์ที่ห้าเราก็เอาสามสิบแปดเนี่ยลบกับแปดนะคะ ก็จะได้ สามสิบค่ะ ในสัปดาห์ที่หกเราก็จะเอาสามสิบลบกับแปดอีกค่ะ ก็จะได้ยี่สิบสองในสัปดาห์ที่เจ็ดเราก็จะเอา ยี่สิบสองลบกับแปดอีกนะคะ ก็จะได้สิบสี่ค่ะ ต่อไปในสัปดาห์ที่แปดนะคะ เราก็จะเอาสิบสี่เนี่ย ลบกับ แปดอีกนะคะ เราก็จะได้หกค่ะ แล้วก็จะได้ทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูค่ะว่า ตอบในข้อนี้ตอบอะไรนะคะ ข้อที่หนึ่ง ในสัปดาห์ที่แปดเราก็มาดูในสัปดาห์ที่แปดเลยค่ะว่า ข้อไหนเพศผู้ได้ห้าสิบสองนะคะ ก็คือ มีข้อ สามกับข้อสี่นะคะ ที่ว่า เพศผู้ได้ห้าสิบสองค่ะ แล้วก็ เพศเมียได้หก เพศเมียได้หกก็คือข้อสามนะคะ ในข้อที่ห้าเราก็จะตอบข้อสามค่ะ